สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนานะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Dr.Anna ค่ะ ด้วยตัวของแบรนด์เราแล้วเนี่ยต้องการส่วนประกอบที่มีงานวิจัยรองรับเท่านั้นว่าเห็นผลได้จริงนะคะ ซึ่ง Cosmo เนี่ยก็คือ support เราตั้งแต่เริ่มต้นในการคิดสูตรเลย ซึ่งสูตรที่เราต้องการก็คือเป็นสูตรที่เห็นผลเท่านั้น แล้วก็มีงานวิจัย ตรงนี้ค่ะก็ทำให้ Cosmo แตกต่างจากบริษัทอื่นๆที่อาจจะเน้นทางการตลาดอย่างเดียว โดยไม่ได้เน้นถึงคุณภาพเท่าที่ควรค่ะ โดยส่วนตัวเลยเนาะเราอะไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับสกินแคร์มาก่อน เราต้องการ partnership จริงๆ เป็นหุ้นส่วนของเราจริงๆ ที่ช่วยเดินทางตั้งแต่วันที่เราเดินทางจากศูนย์ ไปถึงวันที่เราประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งตลอด สาม ปีที่ผ่านมา Cosmo ก็ support ในแบรนด์ Dr.Anna ทุกอย่าง ตั้งแต่ขั้นตอนการคิดสูตรนะคะ รวมถึงงานวิจัยต่างๆ รวมถึงคิดว่าจะ present content ยังไงออกมาให้ความรู้ทางการแพทย์อะส่งไปถึง consumer ที่เป็นความรู้ทางการตลาดที่คนเข้าถึงได้ง่าย ซึ่งตรงนี้คือแบรนด์เราก็ประทับใจ เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าแบรนด์เราเติบโตอะทาง Cosmo ก็เติบโตไปด้วยกัน ต้องบอกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตจากทาง Cosmo เนี่ยมีการซื้อซ้ำสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือเรามั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่เราคุยกับทาง Cosmo อะเราไว้ใจ Cosmo แล้วเราก็รู้สึกว่า Cosmo ซื่อสัตย์กับทาง Dr.Anna เนาะแสดงว่าใส่ส่วนประกอบ active ที่เห็นผลจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าใส่แค่เคลมเท่านั้นเนาะเพราะว่ามัน มัน reflect ออกมาจากการที่มีคนซื้อซ้ำมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่า Product เราอะเห็นผลจริงๆ และทาง Cosmo ก็ยังรักษาคุณภาพได้ตลอด สาม ปีนี้จริงๆค่ะ จริงๆก็รู้สึกเลยว่าเหมือน Cosmo อ่ะก็คือเป็นเพื่อนแท้เนาะที่ Dr.Anna รู้จักมาแล้ว สาม ปี และเราก็รู้สึกว่าเราไว้วางใจ Cosmo มากๆ แล้วก็เนื่องจากผลิตภัณฑ์ที่ออกมาตัวแรกมันค่อนข้างได้รับผลตอบรับที่ดีอะค่ะ ทาง Dr.Anna ก็คิดว่าก็ยังคงเป็น partner ต่อกับ Cosmo แล้วก็คงผลิต อาร์ แอนด์ ดี พัฒนาสูตรสกินแคร์ที่ดีๆ เพื่อมาตอบโจทย์ผิวของคนไทยทุกรูปแบบ เพื่อให้คนไทยทุกคนได้มีผิวที่สุขภาพดีแบบยั่งยืนค่ะ